ก็ดีก็น่ารัก พี่ชนะไปถ่ายตรงเนี่ยดอก
ผมยุ่งมาก
อุ้ยน้องพีไปอยู่ข้างๆมัน
ไอว่ามาถ่ายรูปเหรอลูก
ออยตรงดอกหญ้าก็สวยนะออย
นะคะดูพ่อนะคะผมพ่อก็ พี่สนุกใหญ่เลยใช่พี่สนุกมากๆเลยค่ะ
พี่ที so slow มากเลยพี่ที so slow มากเลย พี่ที so slow มาก เป็นอะไรกู
น้ำมันหมด
พี่ทีกลับไงดี
รู้ไหม
เห็น
เข็นเข็น
เดี๋ยวเราขอลองสตาร์ทอีกที
รู้อะไรครับ
อะไรนะเฮล
แล้ว
10 วิ10 วิ
จับดีๆมา
ไม่ slow หรอกเราเนี่ยแหละ slow
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวพ่อนะคะผมพ่อก็ พี่สนุกใหญ่เลยใช่พี่สนุกมากๆเลยค่ะ
พี่ที so slow มากเลยพี่ที so slow มากเลย พี่ที so slow มากเลย
ค่ะ
พี่ทีจะอีพี่ทีจะ
fast มากตอนนี้ fast ข้างหลังฝุ่น
หายแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันเนี้ยมันมีแบบ
มันมี
ฝุ่นมันเยอะไงแบบมีก็เลยแบบ
ไม่รู้ว่าจะทำได้ ดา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  พี่ที so slow
เที่ยวไหนกันคะ มาเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ เมื่อวานเห็นด้วยค่ะ ตัวจริงเขาหล่อสวยมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้เลยที่เดิมของเรา
ถ่ายรูปได้เลยสี่คน
หนุ่มฟอหล่อฟี
นี่แหละหนูยังบอกว่ามาถ่ายรูปได้ครอบครัวสวยดี
อยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว
แล้วพี่จะมานั่งแทนนะครับ
ไปลง
เรียกน้องพี่ไปนั่งเลยสี่คนถ่ายรูปอ่ะ
แต่ลูกกับบอลจะเซ
เอามา
เย้
พี่ที
หนึ่งปุ๊บปุ๊บขับหน่อยหนึ่งสองสาม
เย้
พี่ทีพี่ทีเย่หน่อยเลยพี่ที
เย้
เย่
เป็นอะไรกู
น้ำมันหมด
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
คืออะไรพี่ทีเป็นอะไรกับรถไม่รู้
เมื่อกี้ขับเพลินมากเลย น้ำมันหมดจ้าทำไงดีเราจะกลับกันยังไงลูก กลับกันยังไงดี
พี่ทีกลับไงดี
รู้ไหม
เห็นเห็นเอาเด็กไปนั่งรถกอล์ฟไป
พี่เราพี่ช่วยไหม
นี่
เดี๋ยวลองดูเธอแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอลองสตาร์ทอีกทีนึง
อะไรครับ
อะไรนะ help
พี่
พี่ทีมานี่พี่ทีมานี่
พี่ทีหลบมาพี่ทีออกมา
ไอ้วะบล็อกบล็อกบล็อก
ไอ้วะ
เหมียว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 ไปไหนกันล่ะเหมียวเหมียวก่อนไหนเหมียวเหมียวอยู่ไหน อู้เหมียวเหมียวอยู่ไหน อัญญาเหมียวเหมียว
นั่งพับเพียบกันทั้งคู่เลยอะไรกันนะคะเนี่ย
จึ๊ก
ข้างหลังได้ไอ้นี่เลย infinity เลย
มาฝั่งนี้
เห็นเราอยู่ไหมเนี่ย
เทมาฝั่งนี้
ไปไหน
โอเค
อ่ะพี่ฟ้ามา
น่าจะเห็นนะ ความวุ่นวายทั้งหมดอ่ะ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าเพราะว่ามองไม่เห็นว่าหน้าตามเป็นยังไง
พี่ดูแลน้องด้วย
เฮ้ยเห็นในไลฟ์เห็นหมดเลย
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนน้องไว้
10 วิ 10 วิ
มาแล้วนะพี่เดแล้ว
10 วิ 10 วิ
จับพี่ดีมา มาแล้ว อ้าวนั่งลงสิลูกนั่งลง
นั่งเดี๋ยวมันมีกดอีกทีหนึ่งได้ลูกมา พี่จียืนรอมันมีตรงนี้นะเดี๋ยวมันมีมาใหม่
เอาของแม่ไหมแม่ไอ้นี่ตรงนี้ได้
พี่มาอยู่ตรงนี้มาเดี๋ยวบอกอุ้ม
แม่ใช้ไอ้เครื่องนี้ถ่ายได้ลูก
เฮ้ยของออยสวยอยู่ใช้ได้ พี่ทีไปยืนตรงเมื่อกี้ใหม่
มาเร็ว
เร็วสิลูก
มาเร็ว
ไม่เอาไม่เอาลูกมาน้องพีมานั่งข้างๆพ่อ
แล้วก็หัวเราะ
ลูกสุดที่รักของพ่อทุกคนมายืนตรงนี้
เข้าใจไหม
อ่ะ10 วิ 10 วิพี่ที
พี่มานั่งเลยน้องพี่
ไป
เร็ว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 
sit down sit down sit down
1 2 3 เย้
เสร็จแล้วของน้อง
เสร็จแล้ว
อาบายบีบอย Channel อย่าลืมไปดูกันนะ
ไลฟ์เหรอ
บีบอย Channel ตลอดเวลา
ขายของไง
จะเอาหน้ายื่นมาใกล้ๆเราหน่อยดีเราหน้าใหญ่มาเริ่มเลย
พี่ใส่น้ำไปถ่ายตรงเนี่ยดอก
ผมยุ่งมาก
อุ้ยน้องพีไปอยู่ข้างๆมัน
ไอ้ว่ามาถ่ายรูปเหรอลูก
ออยตรงดอกหญ้าก็สวยนะออย
นี่ไอ้ตรงทางนั้นน่ะสวย
ดอกไม้ตรงนั้นน่ะ
ใช่ทางอ่ะมันมีทางเดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้น
ล้มเลย
โอเค พอ